มันตีเจ้าเจ้าแม่ตำโตรนก็เจ้า ต่อดอยเจ้าโอ้ยเจ้าแม่ลงปากกะจะก็ต่อแต่ละแถว ต่อแต่ละแถวยังจุลชายต่อดอยเจ้า ต่อดอยเจ้าโอ้ยเจ้าแม่ลงปาก
ผมก็ภูมิใจที่ว่าผมเป็นคนไทยเชื้อสายยากุล
คนดงคนยากุลคนบ้านไร่คนชัยภูมิคนไทยเหมือนกัน
ไม่รู้จักเลยว่าที่นี่มีคนยะกุลอยู่เราเข้าใจว่าคนไทยอีสานทั่วไปจนได้เดินมาเข้ามา ถึงรู้ว่า เขามีกลุ่มชนเผ่าอยู่นะ เราเลยสนใจ ตรงนี้ตั้งแต่นั้นมา
ดีใจมากครับที่ได้เกิดมาเป็นชนเผ่า
ตาเนี่ยไปไหนก็ช่างมันใครจะว่าอะไรก็ช่างมันพูดมันสายยะกุลนี่แหละ เราเป็นยะกุลอยู่แล้วไม่กลัวไม่อายอะไรแหละ
ภาษาที่ปรากฏในจารึกยุคแรกเริ่ม เป็นอักษรและภาษาที่ผู้คนใช้กันมากว่าพันปีก่อน ภาษามอญโบราณเป็นหนึ่งในภาษาที่ปรากฏในจารึกยุคแรกๆเช่นจารึกวัดโพร้างหนึ่งในจารึกภาษามอญโบราณที่เก่าแก่ที่สุดที่พบในประเทศไทย มีคำในจารึกที่ตรงกับภาษาพูดของคนยะกูรในเขตอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ทำให้นักภาษาศาสตร์เชื่อมโยงถึงความเก่าแก่ของกลุ่มชาติพันธุ์ยะกูรในฐานะชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่ในดินแดนแถบนี้มาแต่โบราณ
เอาจุกเตรงวดกวนลุกยา
อากมาเถอะ
จับโป่งก็เล่าเอ็ม
จับโป่งมอบเกล้า
มวย บา ตี ปัน ชูน เรา ปอ จาม จีด ใจ
ตีแปลว่าดิน ดากแปลว่าน้ำ กระย่านแปลว่าลม กระมัดแปลว่าไฟ
จับโป่งก็เล่าเอ็ม กินข้าวหรือยัง
จากจุดเริ่มต้นที่นักภาษาศาสตร์เข้าพื้นที่ศึกษาวิจัยภาษาญัฮกุร กระตุ้นให้คนญัฮกุรบ้านไร่หันกลับมาสืบค้นภาษาและวัฒนธรรมตนเอง เกิดกระบวนการศึกษาวิจัยอย่างเป็นระบบร่วมกับสถาบันภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดล พัฒนาระบบตัวเขียนภาษาญัฮกุรต่อลมหายใจให้ภาษา ค้นอัตลักษณ์แห่งเผ่าพันธุ์และได้ทำความเข้าใจอดีตเชื่อมสู่ปัจจุบัน
ตอนนั้นทุกคนก็อยากเล่าเรื่องและกลุ่มนักวิจัยเองก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยญัฮกุร มาจากไหน พอเกิดคำถามขึ้นมาเกิดความอยากรู้ขึ้นมาก็ทำให้เกิดการไปพบปะพูดคุยในวงกว้างของชุมชน เก็บความรู้ของปราชญ์แต่ละท่านที่มีอยู่ในชุมชนครับของผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเอามาเขียน มีทางทีมอาจารย์นะครับของท่านอาจารย์ดร.ศิวิไลแล้วก็อาจารย์ มยุรีนะครับแล้วก็อีกอาจารย์หลายๆท่านนะครับได้ชวนปราชญ์ทั้ง16หมู่บ้านนะครับทั้งนักวิชาการทั้งปราชญ์เนี่ยมารวมตัวกันมาเริ่มเขียนใช้ภาษาไทยนะครับเป็นภาษากลางของการที่จะบันทึกภาษาท้องถิ่น บันทึกความรู้ในชุมชน แล้วก็ทำสร้างเครื่องมือขึ้นมาก็คือเป็นหนังสือเล่มยักษ์ ลิงเรียก นุ้ย นุ้ย สุนัข ชุร ชุร มาอ่านด้วยกัน นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า ตู้ฉลาด หนังสือเล่มยักษ์ในหนึ่งในเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่การดำรงชีวิตแล้วก็เป็นนิทานพื้นบ้านที่แบบง่ายๆที่เด็กๆเขาเห็นกัน โดยทั่วไปอย่างเช่น ลูกไก่สีการทำมาหากินการไปปักเบ็ดไปตกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวตู้ จ้องบอลปาต้า ลายสีดำกับสีเหลืองน่ากลัวไหม น่ากลัวใช่ไหมครับ
แล้วไฟไหม้ก็ตัวไฟก็ไม่
แล้วเสือมันร้องว่าอะไรนะ มันร้องว่าไง
บ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม มีเขยมีสะใภ้และคนต่างถิ่นเคลื่อนย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกชุมชน ทุกวันนี้ลูกหลานและเด็กๆในครอบครัวและชุมชนใช้ภาษาไทยและภาษาถิ่นอีสานเป็นหลัก ภาษาญัฮกุรเริ่มเลือนลาง เด็กและคนหนุ่มสาวบางคนพูดสำเนียงญัฮกุรผิดเพี้ยนไปจากรุ่นปู่ย่าตายาย หลายคนพูดและฟังภาษาญัฮกุรไม่ได้
ผมเนี่ยเป็นคนที่พูดได้นะ แต่สำเนียงมันอาจจะไม่เหมือนกับ ของจริงเขาเนาะครับลิ้นมันอาจจะยังไม่ไปแปลได้ทุกคำซึ่งเด็กๆในชุมชนเนี่ยก็อาจจะแปลได้แต่เขาไม่พูดกัน
ยาม ใจ นับยังยาก ชูน ชูนเตราบ ยาม จิตใจ ถ้ามีภาษาคงอยู่เนี่ย สิ่งอื่นๆมันก็จะอยู่ วัฒนธรรมก็อยู่เหมือนกับว่า ภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยมันจะต้องอยู่กับชุมชน มันไม่ใช่แค่ว่า เป็นแค่คำพูดแต่จริงๆแล้วภาษามันกินได้ ในภาษากินได้ของผมนะครับก็คือมีพืชหรือมีชื่อ ที่เป็นชื่อของยากุร แค่คำชื่อแค่ว่ายากุรเนี่ย ก็สามารถขายได้แล้ว ล้อหม้อแข็งไหมแข็งเจ็บปาก
ตามบ่
ขนมพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นเป็นหนึ่งในกระบวนการฟื้นฟูและสืบค้นอัตลักษณ์ของคนยะกุร อาหารและขนมสะท้อนถึงทรัพยากร พืชพันธุ์ การเพาะปลูก และวิถีชีวิต อาหารเป็นสื่อทางวัฒนธรรมที่ต้อนรับแขก บอกเล่าเรื่องราวแก่ผู้มาเยือน รวมถึงล้อมวงไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันเอง
เดี๋ยว จะแบ่งให้ อันนี้พอดีไหมนี่ ขนมที่เรากำลังทำอยู่นี่อันนี้คือขนมลิ้นหมาถ้าภาษายากุรขนมตากชุร ส่วนประกอบนะครับมีกล้วยน้ำว้าสุกงอม พราดละอุย แป้งก็เป็นแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลปี๊บ งาภาษายากุรละเงาเกลือภาษายากุรนะครับปอุร วัตถุดิบของเราก็มีอยู่ในชุมชนนะครับ
ทอดไปตูดตามไปก็ได้แล้ว
ใส่ในถาดนี้เลยงานี้ก็เป็นงาที่ยังไม่ได้คั่วไม่ได้อะไรนะครับเป็นงาสด นะฮะ
ปากกิโลที่ ยุ่งเจ็ดกิโลเลยอยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคแล้ว
น้องนี้กับหิวน้องตะวันหิว ก็เป็น
ลบก่อน <laughs>
ลูกดักน่ะ
โยกโยก
โยก โยกโยก
เมื่อก่อนยากุ้นเขาก็เอาเขาฟางทำ
เคยห่อ
เขา
ถ้าเอ็งห่อรวมอย่างนี้ใบเอ็นนี่น้ำมันเข้ามันก็เละ
ทำหลายแบบ ถ้าเนื่องจากห่อกระต้มแล้วก็มากวนเป็นแบบขนมอะไรเงี้ยอันนี้หางกะโหลก นี่ฝักมัน ต้องไปตำในครก ตำแล้วก็ฝัดออก ถ้ามีคนมาอย่างนี้ก็ช่วยกัน ถ้ามีบุญมีอะไรก็ช่วยกันไปทำเลี้ยงแขก
อาบายลงเรียงไม่ได้แต่อาบายตังโน่ไหวว่ะ
บายเอ็ดบัตเตอร์เด้
บ่เดียนชาติเดียนบ่
ข้าวฟ่างหางกระรอกหรือข้าวฟ่างหางหมา ซึ่งเป็นวัตถุดิบการทำขนม เป็นธัญพืชอาหารยุคแรกเริ่มของมนุษยชาติ คนยะกูรยังคงหลงเหลือร่องรอยขนมโบราณนี้ในวิถีชีวิต
ที่นั่นพูดกับเฟฟพูดมา
ข้าวฟ่างอ่ะ
นมเลี้ยง
ปลูกเยอะเมื่อก่อนเขาหว่านเอา เดี๋ยวนี้มันนกมันกิน แล้วก็มันก็ไม่ค่อยเกิดแบบว่าดิน มันเสื่อม เมื่อก่อนมันเขาเผาไฟใหม่ๆมันจะหอมดินที่เราเผาน่ะมันจะขึ้น
พืชผักสมุนไพรผักสวนครัวใกล้รั้วบ้านเป็นส่วนประกอบสำหรับอาหารที่คนยะกูรเรียกว่าเมี่ยมหรือเมี่ยง เมี่ยงของชาวยะกูรใช้เครื่องปรุงรสเพียงอย่างเดียวคือเกลือ กินกับพืชผักที่หาได้ใกล้ๆบ้าน ตะไคร้พริกมะอึกกุ้ยช่ายใบถั่วกล้วยดิบก้านทูนหรือก้านคูนหั่นพอดีคำ เป็นอาหารว่างที่ช่วยบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยหลังกลับจากไร่กลับจากการทำงาน
เอาอย่าง ใส่เกลือหน่อยๆให้มันคลุกกัน
เงียบหรือว่าออกงานเงียบ
พอเที่ยงเนี่ยอยากกินของเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยแล้วก็มาเก็บในสวนมาแล้วก็มานั่งกินกัน กินกันแล้วก็ถึงจะออกไปทำงาน ความสุขของญักกุนก็อย่างนี้แหละกินไอ้เมี่ยงเนี่ยแหละ ถ้าคนไหนเป็นหวัดเชิงจะไออะไรเนี่ยเอามาทำกินแล้วมันจะจามออกมันจะขึ้นสมองไงไอ้ที่ตัวตะไคร่อ่ะ
แค่นี้เดียว
เมียมครับกินเล่นครับนานๆทีมากินทีนึงครับ ตอนจาก เลิกงานมาก็ ทำงานเหนื่อยๆก็อยาก กินแบบนี้ก็มันสว่างแบบ แล้วแต่คนชอบนะครับอย่างผมก็กล้วยสอง แล้วก็จิ้มเกลือ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็มะเขืออึแล้วก็ทูน คนไหนอยากคำใหญ่ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ครับ ใบถั่วกับใบทูนสองอย่างครับใช้ได้แล้วก็อันนี้มาพันอย่างนี้ แล้วก็ใส่เลยครับ
ผมเองอยากให้รู้จักญัฮกุรในแบบวิถีชีวิตของญัฮกุรที่มีความเรียบง่ายนะครับผมก็คิดไว้แล้วครับแต่ว่าตอนนี้กำลังชักชวนให้คนอื่น ในชุมชนหรือเพื่อนข้างบ้านหรือป้าหรือลุงเนี่ยคุณลุงเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่าถ้าเราทำคนเดียวมันไม่สนุกนะครับ <laughs> นะ ม็อบม็อบ
จะปงมอบเกลา
ภาษาญัฮกุรแสดงถึงการเป็นคนญัฮกุร
กินข้าวอร่อยไหม
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็เป็นสิ่งสำคัญที่บ่งบอกว่าผู้สวมใส่เป็นใคร ชาวญัฮกุรบ้านไร่ไม่ได้ทอผ้าค่ะ รับซื้อผ้าจากในเมืองมาสวมใส่โดยสร้างเอกลักษณ์ก็คือลายปัก สิ่งที่จดจำสืบต่อกันมาก็คือลวดลายที่เรียกว่าลายงวงคุ และเรียกเสื้อของตนว่าเสื้อพ็อก
ประมาณอายุ15 ปีจ้ะ15
ปักได้เลย
จ้ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้67แล้วจ้ะ ก็มีลายโชว์ แล้วก็ทักกะแตง แล้วก็ทำง่วงครุแบบนี้ <coughs> ทั้งหลัง นี่ที่ขาวๆนี่กระเตงมัน แล้วก็วนมานี่ วนมานี่ก็งวงครุ <coughs> แล้วก็อันนี้ดอกยาง นี่หางมัน
เราปักใช้กันมานาน
นาน เป็นร้อยๆปีแล้วมั้ง
คน ญัฮกุรนะก็ต้องใส่ทุกคนใช่ไหมสงกรานต์บ้างงานบวชงานแต่งได้หมด ไปวัดเขาก็แต่งอย่างนี้แล้วก็เขาก็ไม่เอาอันนี้พาดใช่ไหม คนที่มาเข้ามาดูอย่างนี้เราก็ต้องใส่ แต่ว่าทำงานทำการเราก็ไม่ต้องใส่ต้องใส่มีเทศกาลมี สงกรานต์งานบวชงานวัดแต่คนสมัยใหม่เขาไม่ชอบใส่แต่คนสมัยรุ่นแม่เนี่ยก็ชอบใส่เพราะว่ามันเย็น
ของเก๋เนี่ยที่มาเล็งเห็นถึงคำว่าเสื้อพ็อกเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเรามองว่าการปักลายมันเป็นงานฝีมือ และลวดลายที่น่าสนใจก็คือด้านหลังเสื้อคือลายงวงคุ เราเลยมองว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ดึงงานตัวชิ้นนี้ออกมาเพื่อกลับมาอนุรักษ์ไว้หรือฟื้นฟูหรือทำอะไรก็ได้ ให้เขาเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ มาจุดประกายอีกทีก็คือมหิดลอาจารย์มายุรีท่านเห็นด้วยที่เราจะทำงานตัวนี้ขึ้นมาก็เลยมีงานทำโครงการขึ้นมาเรื่องเสื้อพ็อกประมาณ2โครงการ สุดท้ายก็มาหยุดอยู่ที่คำว่ายากุ้นนี่แหละ เราต้องดึงพวกเขากลับขึ้นมาให้ได้ เพื่อให้เขาเนี่ยกลับมาเล็งเห็นถึงความสำคัญของความเป็นยากุ้น
เมื่อมีการสืบค้นและฟื้นฟูวัฒนธรรมยะกูร เสื้อพ็อกและลายงวงคุ จึงเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่คุณยะกูรนึกถึงทันที และนำมาสื่อสารกับคนภายนอก ลูกหลานยะกูรรุ่นใหม่ในหมู่บ้าน รวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อผลิตเสื้อพ็อก สืบทอดฝีมือจากรุ่นย่ายาย ในขณะเดียวกัน
ไม่ได้มาหานาน
ก็เป็นอาชีพเสริมได้รับความสนใจ ขณะนี้ถึงกับวาดหวังกันว่าจะเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของยะกูรค่ะ
อย่าลืมนี่ฝากสมาชิกด้วยฝึกปักแล้ว
ส่วนกลุ่มนี้ที่ได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือใจรักแล้วก็ พยายามที่จะฟื้นฟูลายโบราณกำลังศึกษาเจาะลึกลงไปณตอนนี้กำลัง หัดกับ ทั้งแม่บ้างครับแม่แล้วก็บางทีก็มาดูลายกับพี่ๆเนาะที่เขาชำนาญการแล้วนะครับ
หนูก็เป็นลูกหลานของคนดงหรือคนยากุ้นเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยได้เข้ามาศึกษากับยายว่าทำยังไงเราถึงจะเย็บเป็น แกก็สอน ตอนแรกก็ทำไม่สวยหรอก ก็หัดทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลายปีอยู่ค่ะ กว่าจะได้มา ถึง ปัจจุบัน ลายหลักของเราเป็นงวงคุค่ะ องค์ประกอบของงวงคุก็มีโซ่2เส้นแล้วก็ตะแกรง อันนี้คือดอกยางแล้วก็มีสายน้ำ เป็นวงกลมอย่างเงี้ย มันเหมือนงวงคุคุน้ำคุถังเราเนี่ย
เมื่อก่อนแรกๆมันก็ยากแหละค่ะแต่พอทำเป็นแล้วมันก็ไม่ยากมันจะละเอียดนิดนึงตรงที่ว่าเราทำเล็กมันก็จะเสมอกันมันจะดูสวยอีกแบบนึง มันก็นานนะคะมันต้องใช้เวลาฝึกกว่าจะสวย <laughs> เพราะว่าที่แรกมันก็ยากหน่อย
สวยค่ะเลือกสีได้ใช้ได้ ถ้าถามในยุครุ่นเกดก็น่าจะเป็นรุ่นที่3นะคะที่ได้เข้ามามีบทบาททางด้านการสืบสานวัฒนธรรมของยากุลเนาะแล้วก็ได้ค่อยๆเข้ามามีบทบาททางด้าน ภาษานี่แหละก่อนพอภาษามันก็จะไปเชื่อมอย่างอื่น เข้ามาเรื่อยๆทั้งด้านการแต่งกายทั้งด้านผลิตภัณฑ์ชุมชน
ครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
จะได้เท่ากันทุกเส้นเท่ากันหมดเนาะ
เหมือนจักนะ
อ๋อของโบราณคนโบราณละเอียดเนาะ
คนโบราณ มีค่ะมีอยู่100 กว่าปี นี่แกปักละเอียดมากเลยยองรถอะละเอียด
แต่เนี้ยมันจะเห็นเลยเป็นงานฝีมือว่ามันมีเล็ก
ได้ชัดขึ้น
มี ไม่ได้สม่ำเสมอถ้าทีเดียวแต่ก็เรียบร้อยอันเนี้ยผมว่า อันเนี้ยดี <laughs> ดีเรื่องของเวลาด้วยแล้วก็ คนซื้อรู้สึกเห็นชัดเวลาใส่แล้วมันเหมือนคนรู้ว่าเป็นลายปักมือครับอันนี้น่าสนใจนะ ที่ผมสนใจคือเรื่องของแฟชั่นเรื่องของ อัตลักษณ์ของชุมชนเรื่องการแต่งกายต่างๆอันนี้ผมก็จะเอาเสื้อของยากุลมาใส่แล้วก็แต่งเป็นแบบสมัยใหม่ด้วยก็สนใจเรื่องนี้เรื่องลวดลายแล้วเขามีลวดลายเฉพาะของเขาที่อยู่ด้านหลังของเสื้อเนาะลวดลายของเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โลกใบนี้ทั้งโลกเขาใช้ร่วมกัน แล้วก็เป็นตัวที่สื่อสารว่าเขามีตัวตนอยู่เคยมีตัวตนอยู่เรื่องของลวดลายซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่สามารถที่จะขยายความเล่าเรื่องชุมชนเล่าเรื่องตัวตนของเขาออกไปให้คนภายนอกหรือต่างประเทศรับรู้สิ่งที่มีอย่างนี้อยู่ได้
เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะมาศูนย์รวมอยู่ที่บ้านลุงเปลี่ยนก่อนแล้วก็จะกระจายมาบ้านนี้ตรงนี้ จะให้เรียนรู้ด้านไหนอย่างของบ้านลุงยังก็จะเป็นในเรื่องของการเป่าใบไม้ และอย่างของคนเฒ่าบางคนปักผ้าก็ให้เรียนรู้เรื่องปักผ้า
ไม่เคยเลย
อย่างพี่พนมก็จะเก่งด้านภาษาก็เรียนรู้ภาษาเราจะเลือกใช้สถานที่เป็นจุดๆ
อย่า เป็น ก็มันตี
ก็มันตี
เท่ากูน้อม
เท่ากูน้อม
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนเข้ามาหรือน้องๆนักศึกษาหรือคุณครูที่เข้ามามีบทบาทในชุมชนจะมาเรียนรู้ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของดนตรีการร้องรำทำเพลงการตีโทน
โตเตระเตโอ้ยยังจุลชายตะดอเจ้า นก็เจ้าโอ้ยเจ้าแม่ความเจ็บมาโอ้ยยังให้ได้ โอ้ยตีความไกล โอ้ยยังให้มี ไม่มีดอกเครื่องดนตรีนั่นมีแต่โทนนี่แล้วนี่โทนนี่รำโทนกับโทนนี่ตี รำวงกับโทน เป็นแต่เขาจะบดนุ่มบดนางโน่นเขาจะมีดนตรีมีอะไรมาเล่น มีแต่เพลงอันนี้แล้ว อะไรก็แจ๊ะคุณดงแต่ก่อนเขามีผู้ชายแก้ผู้หญิงแก้กันผู้ชายทำแรกกับผู้หญิงต่อ คนละคำไปงานแก้กัน
เก๋จะบอกชุมชนตลอดหรือน้องๆทีมงานของเราว่าพี่เก๋ทำเหมือนงานจิ๊กซอว์เหมือนจิ๊กซอว์นี่แหละมันต่อไปเรื่อยๆตอนนี้เหลือแค่ว่าเราจะมีตัวไหนที่มันจะต่อให้จบ อาจจะต้องใช้เวลา ทุกคนเหมือนจิ๊กซอว์ของเราทุกคนช่วยกัน
เราอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแต่ในความเป็นจริงแล้วร้อยละ ไม่ถึง10ที่จะรู้จักเรา ตอนนี้ในใจผมคือในชุมชนผมอยากให้เป็นชุมชนท่องเที่ยว เราอยากให้สินค้าในชุมชน ขายได้มีรายได้มากขึ้น
ชอบอยู่ว่ายินลงเที่ยวกันครั้ง ชอบอย่างแรงเลย ให้เขามาเที่ยวหลายๆชอบอย่างแรง ก็อยากให้หมู่บ้านลูกหลานเย็บเสื้อพอกขาย ก็จะขายได้อยู่แต่ทำนะ เองไม่ทำมันก็ขายไม่ได้ <laughs> แต่เองทำเองก็ขายได้นะคนมาเที่ยวเขาซื้อไปฝาก
ครับครับ ครับ
ว่าตลอดเวลาเนี่ยทุกอย่างมันสอนให้เราเข้มแข็ง ตรงกลางนี้มานี่ตรงนี้ตรงนี้ ถ้าไม่ได้เจ้านี่ก็เก๋เหนื่อยเยอะนะแล้วเรื่องพิพิธภัณฑ์แล้วก็เรื่องเสื้อต่างๆฝีมือเขา
ในการสร้างคนที่รุ่นต่อไปที่มา
ใช่
รับการถ่ายทอดจากเรา แล้วก็เป็นคนสืบทอด ภาษา ประเพณีวัฒนธรรม รวมทั้งสามารถที่จะเพิ่มคุณค่าและมูลค่ากับภาษาและวัฒนธรรมของเรา
ค่ะ อืม
สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นความยั่งยืน เพราะว่าเฮ้ยทำแล้วเนี่ยมันจะกินได้ยังไงกับสิ่งเหล่านี้
อืม
มันไม่เร็วกับเรื่องพวกนี้มันใช้เวลา
ค่ะ
ถ้าเก๋ถอดใจตั้งแต่ตอนนั้นเก๋หยุด
อ๋อ
เก๋จะไม่มีวันนี้พิมพ์ยากุลจะไม่มีวันนี้
ใช่ ค่ะ
หลายครั้งนะครับ อย่างเช่นงานเจ้าพ่อพญาแล พี่น้องชาวยากุลก็ไปทุกปี ก็ได้ไปร่วมงาน ก็เหมือนกับว่า ชาวยากุลเองก็เป็น อีกกลุ่มคนหนึ่งที่รักภาษาของตนเอง แล้วก็อยากเป็น แล้วก็เป็นกลุ่มคนชัยภูมิเหมือนกัน